มัลเบอรี่
ไม่ใช่ผลนะเอาใบนะ
นะฮะเอาใบครับใบหม่อน
ใบไปเลี้ยงไหมอ่ะไอ้
ครับ
เดี๋ยวหนอนไหมเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเอาใบไปทำฟีดได แล้วก็เก็บไว้ขาย เขาก็รับซื้อ อย่างไอ้ข้าวตองเนี่ย รับซื้อไม่อั้น ขอนแก่นยังมาซื้อที่เชียงรายเลย ทั่วประเทศเราซื้อที่เชียงรายที่เดียวไม่มีที่อื่นขายแล้วก็ไม่พอด้วย แม่ฟ้าหลวง เชียงรายเนี่ยเป็นศูนย์เป็นเมืองสมุนไพร นะครับเขาก็พยายามที่จะเขาก็ มีบริษัท King Herb เหมาหมดเลย ไอ้ข้าวตองเนี่ย นะครับมันมีสารไอ้ ตัวหนึ่งที่ฆ่าเชื้อไวรัสโควิด เนี่ยมันเลยเป็นกระแส ไม่พอครับเพราะนั้นผมก็เลยต้องตามเหตุการณ์ให้ทันว่าเราจะปลูกอะไร แล้วเราขายได้เนาะ เราจะไม่ทำเหมือนเดิม เนาะ ปลูกกินใครๆก็ปลูกได้ใช่ไหม ทีนี้เรามีพื้นที่เรามีน้ำ เราต้องใช้ให้คุ้มค่าตรงนี้เนาะส่วนจะปลูกกินก็ปลูกบ้างก็ไม่ว่ากันแต่เราปลูกเน้นไปที่ในเรื่องของการที่จะทำตลาด เนาะเดี๋ยวผมก็จะเอาคนที่จะรับซื้อ มาคุยเลย
อืม
นะ ตรงเนี้ย อันนี้เบื้องต้นเนาะ
เบื้องต้นครับ
ครับ มีอีกหลายตัวเดี๋ยวผมกำลังดูว่าสมุนไพรตอนนี้มาแรง นะครับ ถ้าเราสมุนไพรเป็นผักด้วยก็ดีนะครับอันนี้ก็เบื้องต้นก่อนเนาะครับ ประมาณนี้มีอะไรถามดีกว่าไหม
ถ้าเขาตองนี่เขาตัดหรือเขาถอน
เด็ดเฉพาะใบ
เขาเด็ดยอดหรือไงเนี่ยเด็ดยอดเป็นก้านมีใบด้วยนะเออกิโลเท่าไหร่กิโล30ถ้ารับซื้อจากสวน
น่าจะตัดน่าจะเกี่ยว
นะ
น่าจะเกี่ยวเอา
เกี่ยวมันจะไม่เท่ากันนะฮะ
อ๋อ
โอ้ถึงหักไปกูเอง
โอ้ ทั้งรากเลยเหรอ เดี๋ยวมันก็ตายหมดอ่ะ
ตายหมด
นะ
เสียไม่มีแล้ว
เหรอ
ต้องตัดแล้วแต่ตัด
ตอนนี้เรามีไหมแต่ละบ้านมีไหม
ตัดเอามันจะได้แตก
เออ
เออขยายไปเลย
มีเล็กๆน้อยๆทีเนี้ยถ้าโครงการนี้
ขยายไปเลย
ถ้าเอาหลักหมด
เกิดครับก็ทีเนี้ยก็ขยายมันขยาย
ครับ
ขยายพันธุ์ได้
ง่ายอยู่แล้ว
หลังๆมาก็อู้งามเดียวมันห่อนแดดมันหมูตาย
ก็นั่นดิเพราะต้องมีน้ำมีร่มให้มันช่
ต้องมือมาเนาะกันนะ
วงร้อนเนี่ยนะ แต่ถ้าช่วงฝนมันก็งามอย่างเงี้ยครับอาจจะต้องมีการจัดการแปลงอ่ะ
แถวนี้ขอน้ำมีเพียงพอแล้วครับ
ครับ
พืชอย่างจะขึ้นได้
ใช่
หมู่บ้านที่เชียงรายเขาทำอย่างเดียวเลยนะทำแค่คาวตองนั่นน่ะ
ของมีน้ำเนี่ย เดี๋ยวนั้นฝนตกสูงดินเขาหยั่งได้หมด
ไม่พอขาย กิโลละ30 บาทคิดดูดิ อ่า ถ้าหน้าแย่งกันซื้อกิโล40 50นั่นแหละ เออมันก็สร้างรายได้ให้คนที่อยู่บ้านที่สูงอายุก็ทำได้ มันก็ไม่ต้องไป
จะป่วย
ปลูกเยอะมาก
นั่นน่ะ
นะครับ
โอ้
ปลูกในบ้านก็ได้ แต่ที่ถ้ามีพื้นที่รวมมีน้ำก็
ครับ
เอาตรงนี้ก็ได้
มีน้ำรวม
เนาะ
ซึ่งเราสามารถจะแบ่งพื้นที่ได้นะท่านเนาะแบ่งพื้นที่
แล้วหม่อนเนี่ย หม่อนมันมีหลายพันธุ์ มันมีหม่อนไผ่หม่อนจีนหม่อนบุรีรัมย์60หม่อนน้อย ใช่ไหมแต่นี่เขาจะเอาใบก็จะเป็นบุรีรัมย์60กับหม่อนจีน หม่อนจีนนี่ศูนย์พันไปแล้วเดี๋ยวผมกำลังขยายอยู่ที่บ้านผมมีอยู่ 2-3 ต้นกำลังขยายออก นะครับหม่อนจีนนี่เอาผลมาทำไวน์อย่างดีเลย นะ แต่เนี้ยก็แต่ตอนนี้ผมกำลังขยายบุรีรัมย์60นี่อาจจะต้องไปขอที่แพร่ เพราะแพร่เป็นแหล่งศูนย์หม่อนไหมเนาะอาจจะขอพันธุ์เพิ่มมาขยายนะครับ แล้วก็เก็บใบขายผมก็จะเราดิวกับทางบริษัทว่าเอ้ย เกษตรกรปลูกแล้วรับซื้อเท่าไหร่ประกันราคาหน่อย
ครับ
เนาะ
อืม
รับซื้อตลอดเพราะหม่อนปลูกครั้งเดียว แล้วมัน
ครับ
คนเดียวแต่เจ้า
ทนแล้ง ใช้น้ำไม่มาก อย่างนี้ครับ มันก็จะมีพืชอะไรอีกเยอะที่เราค่อยๆคุยแล้วก็ไม่ใช่ว่าปลูกทิ้งปลูกขว้างเนาะปลูกแล้วต้องมีรายได้ อย่างนี้เนาะคุณสุเทพ
ครับ ครับ
พอเห็นแนวทางนะ
ครับคือ
ใบหมอนนี่เอาใส่ต้มส้มป่าต้มส้มน้ำ
โอ้แจ๋วเลย
ครับ
ซุปเจ้า
ที่วางไว้เนาะมีพืชสองชนิดนะคือพืชผักตลาดทั่วไป
ครับ
กับพืชสมุนไพร
โอเคครับ
พืชสมุนไพรที่วางตรงนี้ถ้าท่านมาเสริมตรงนี้คือโอเคเลย
ครับ
นะครับที่ว่า เราปลูกกันเยอะๆอย่างไอ้ฟ้าทะลายโจรนะครับ
โอ้แจ๋วนี่
เห็นไหมอย่างฟ้าทะลายโจรเนี่ยครับไม่ต้องมากอะไรนะฮะ
มันไม่พอขายเลยเนี่ย
นี่หา
นะครับ
แปรรูปเองได้ด้วย
แปรรูปได้เองได้ด้วย
เพราะบดเป็นผงแล้วก็มาอัดแคปซูลแค่นั้นเอง
นะ เคยเห็นไหมครับไอ้
ตายหมด
มันจะมีแรงรับซื้อเลยเรื่องปลูกมันมีปัญหา
ต้น ที่เขาเอาประกอบกับสนั่น
เออ
แรงรับซื้อนี่แหละตัวสำคัญ
ไตรภพ
เหรอ
ถ้าเราปลูกเราไม่รู้จะไปขายที่ไหน
นะครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวต้องทำตลาดก่อน
นั่นแหละ ต้องทำตลาดครับตัวนี้ตลาดเราไม่ต้องกลัว
เราต้องทำตลาด
นะครับท่านดร.อรุณนะครับ
เดี๋ยวก็จะเพราะว่า
สนับสนุนตัวนี้ support ตรงนี้นะครับ
จะเกษียณอยู่แล้วเนี่ย คุณ คุยกับเกษตรกรอะไรบอกว่าตลาดไม่ดีทุกที
อ่า
มันตายเรื่องตลาดทุกที
ตายในตลาด
เพราะว่าถ้าอย่างนั้นเกษตรจังหวัดหรืออะไรเนี่ยต้องมาเน้นเรื่องตลาดแล้วนะครับเรื่องผลิตผมว่าเลิกคุยเลย นะ เพราะนั้นต้องเอาเรื่องตลาดนำการผลิต นะทางนโยบายของกระทรวงก็ใช้ตลาดนำการผลิตตั้ง เปลี่ยนมาตั้ง 2-3 ปีแล้วเพราะนั้นการที่จะส่งเสริมแล้วไม่มีตลาดนี่เลิกคุยนะครับเพราะนั้นต้องเอาตลาดนำ
แล้วอีกอย่างหนึ่งลำพูนผมได้รับไฟล์เมื่อวาน ลำพูนจะเปิดตลาดออนไลน์ครับ ตลาดออนไลน์สามารถแท็กเข้าไปเลยเรามีสินค้าอะไรเราโปรโมทสินค้าอะไรได้ฟรี ฟรี ท่านเกษมนะครับมีเพื่อนหรือมีน้องอยู่สวทช.ผมก็มี เป็นน้องสาวผมอยู่แปลอาจารย์อยู่มช อยู่สวทชนะครับหมายถึงว่าเราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องการมาตรฐานเราต้องการที่สตางค์หรือว่าเงินทุนในการวิจัยเนี่ยเขาให้นะครับ